สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี และ ท่านผู้ชมที่เข้ามาดูช่อง YouTube นายรถดั้มซิ่งโนนดินแดง <laughs> ลอกนาครับยังอยู่งานยังอยู่กับงานลอกนา เอาลอกนาเอาหน้าดินไปเทงานซุ้มครับเพราะว่า เจ้าของ เจอารี งานซุ้มครับ บอกว่าเอาดินอะไรก็เอาแล้วทีนี้ไม่ต้องรอดินดาน เพราะว่าเราดินดานเดี๋ยวจะนาน ตักเอาหน้าดินนี่แหละเอาไปเท ไม่เลือกแล้วทีนี้ ลอกนายาวครับงานนี้ลอกตรงนี้เสร็จก็จะไปลอกนาอยู่หกไร่ ดูครับรถจอดรอ แปดคันครับรถดำ จอดรอจานกบตักไม่ทันแล้ว พี ซี เจ็ดสิบ โอ้ยยามได้ถอแกฉีออกคันใหญ่น้อนี่ ตักบ่ทันหรอครับ รถไถจอดครับรถไถว่างวันนี้ว่างงาน เพราะว่าเทอัดกองไว้อย่างเดียวเลยเขามีรถไถเอง งานตรงนี้ก็ มีแต่ห้าร้อยเที่ยวขึ้นครับ เท่าไหร่ไม่ไม่หวั่น เทให้แต่เต็ม เป็นงานเที่ยวครับงานเที่ยวไม่ใช่งานเมาเด้อพี่น้องเด้อ ประมาณสามไร่ สามถึงสี่ไร่นู่นแหละครับ เทเอาจนเต็ม เอา เดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงเรื่อง รถดำวิ่งปีหนึ่งนี่วิ่งได้กี่เดือนเนาะ เราจะจอดกี่เดือน มีคนถามมาอยู่ครับ ก็ประมาณ ประมาณไม่เกินแปดเดือนครับต่อปีเนาะเพราะว่าอีกสี่เดือนก็ตีเป็นหน้าฝนไปเลย ก็เริ่มวิ่งตั้งแต่ช่วงไหน เริ่มวิ่งตั้งแต่เดือนเอาช่วงปลายฝนต้นหนาวเนาะ ปลายฝนต้นหนาวก็เริ่มเริ่มแล้วช่วงเขาเกี่ยวข้าวแรกๆนี่แหละ ก็จะประมาณเดือน ถ้าเขตอีสานเรานี่ก็จะประ, ประมาณเดือนพฤศจิกา เอาเสียเกมหาทางออกทางไหนนอนี่เนาะ ประมาณต้นเดือนพฤศจิกาครับปลายฝนต้นหนาวช่วงต้นหนาวพอดีแหละ ก็ ท่านใด ที่ยังไม่ออกรถเนาะก็ จะออกรถมาวิ่งได้ช่วงนั้นแหละ ช่วงเปิดฤดูกาล เถ้าแก่แมคโครก็จะรับรถเยอะเลยช่วงนั้น บางทีมงานก็แมคโครสามคันก็มีสองคันก็มีเนาะรถดำไม่พอวิ่งกัน ต้องแยกทีมงานกัน เหมือนทีมงานที่ผมเคยไปวิ่งเนาะตอนนี้แกมีแมคโครอยู่สามคันแล้วนี่ ก็ยังแยกได้แค่สองทีมงาน เพราะว่ารถดำไม่พอวิ่งกัน ก็ช่วงพฤศจิกาครับ เปิดฤดูกาลก็พฤศจิกานี่ก็เปิดแล้วครับทีมงานดาบชัย แล้วก็นับไปอีก พฤศจิกา ธันวา มกราคมพามีนาเมษาพฤษภา ช่วงปลายปลายพฤษภาก็เริ่มจะ วิ่งกันไม่ค่อยได้แล้วก็วิ่งกันกับปิดกับปอยแล้วเนาะ หลังจากแปดเดือนไปแล้วนี่ เพราะว่าหน้าฝนมาเต็มที่แล้วช่วงพระเข้าพรรษา ก็เริ่มวิ่งกับปิดกับปอย กรกฎาตุลานี่จอดกันสนิทเลยแน่นอนเพราะว่าช่วงนั้นฝนตกชุก ไม่ว่าภาษาเขมรเขาเรียกว่าแคเบนเนาะ <laughs> ช่วงนั้นจะฝนละลืมละลืมทั้งวันทั้งคืนเลย นั่นแหละจอดกันยาวเลย ก็ช่วงนี้ก็กอบโกยเนาะวิ่งได้วิ่งเอา ช่วงหน้าแล้ง นี่แหละสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่คิดจะออกรถก็ออกช่วงนั้นแหละครับ ช่วงปลายฝนเด้อพี่น้องเด้อหรือช่วงหน้าฝนนี่ ออกมาช่วงหน้าฝนพอเปิดฤดูกาลปั๊บ ก็รีบหาทีมงานเข้าเลย หรือว่าไปทาบทามหรือว่าหา ตะเวนหา ถามถ่าย ช่วงนั้นแหละช่วงกำลังจะเปิดฤดูกาลหาง่ายมากเลยแหละทีมงานเข้า เข้าไปแล้วก็ทำตามกฎระเบียบของเขานำเด้อพี่น้องเด้อ ทำตัวแบบ ยังไงให้เขารักเขาชอบเนาะอยู่กับทีมงานนั้น วิ่งก็ไปกลับประมาณแปดกิโลครับ แต่ว่าก็วิ่ง ผ่าตลาดเด้อวันนี้ เดี๋ยวช่วงบ่ายๆก็ตลาดตั้งแล้ว ก็จะหันมาวิ่งกันในหมู่บ้านครับนี่ รถดำ <laughs> อาญาสินเลยรถดำหลายครับ ก็ไม่ค่อยได้เที่ยวกันหรอกครับ วันหนึ่งก็สิบสองเที่ยวบ้าง แบ่งๆกันไปแปดคัน คันละสิบสองเที่ยว สิบสามเที่ยวบ้าง เอาเสียแจ็คดัมซิ่งครับช่อง YouTube ของน้องเขาเด้อพี่น้อง ติดตามได้ เสียแจ็คดัมซิ่ง พ่อครัวประจำทีมงานดาบชัย เอารถป๋าชาติครับ หก บี จี หนึ่ง ร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้า ไม่จำเป็นต้องเป็นคันใหม่เนาะนี่คันเก่าๆอย่างนี้ก็ยกเครื่องใหม่แล้วก็ดูแลรักษาดีๆ ก็ทำเงินแล้วครับนี่ ตอนนี้ป๋าชาติก็ได้ตังค์แล้วได้ตังค์กับคันนี้แล้ว แต่ก่อนก็ซ่อมซ่อมไปขับไป นู่ดับจ้อย ตอนนี้ก็เป็นรถทำเงินแล้ว ก็เหลืออยู่ครับหักค่าคนขับหักค่าน้ำมันไปแล้วก็เหลืออยู่ ไม่ขาดครับวันละพัน เสียชาติว่าเอาหักค่าคนขับหักค่าน้ำมันไปแล้วก็เหลือวันละเจ็ดแปดร้อยก็เอา อันนี้มันเกินแล้วนี่ <laughs> คันเก่าแล้วทำเงินแล้วทีนี้ ขึ้นอยู่กับการดูแลเนาะคนขับดูแลดีก็อยู่กับเรากันนาน ถ้าช่วงที่ช่วงกอบโกยจริงๆก็นี่แหละครับ ช่วงธันวา ธันวามกรากุมภามีนาเมษาพฤษภาประมาณนี้แหละครับ สี่ห้าเดือน ประมาณห้าเดือนครับนี่ช่วงฝนแล้งจริงๆเลย เดือนนี้แหละครับนี่เดือนนี้เดือนช่วงกอบโกยเลย เพราะว่าฝนมันไม่ตก ถึงตกมาก็ วันสองวันก็วิ่งได้เนาะงานก็เยอะช่วงนี้แหละครับ เยอะมากเลย เอาชนิดว่า พี ซี เจ็ดสิบ ทำงานไม่ทันกันแล้วนี่ก็หลังเมษาก็ต้องรอรุ้นลุ้นดูครับนี่ว่าร้อยสามสิบจะมาไหม <laughs> ในทีมงานก็ลุ้นกันอยู่ เพราะว่าคันเล็ก พี ซี เจ็ดสิบ ก็จะหมดหลังเมษาพอดีครับหมดงวดเท่าแก่จะมีเซอร์ไพรส์ให้ลูกน้องหรือเปล่า ช่วงนี้ยังเงียบๆไปเลยเท่าแก่ <laughs> ลูกชายคนกลางก็ติดตำรวจไปแล้ว คนเล็กก็ยังเรียนอยู่ แกว่ากลัวไม่มีคนมาช่วยดูแล ถ้าอีกคันหนึ่งมาแล้วก็ต้องแบ่งเป็นสองทีมเนาะ ตัวอีกทีมหนึ่งก็ต้องมีคนหนึ่งดูแล ลำพังแกก็เข้าเวรด้วยเนาะอ้าวแฝดสาม เสียชาติเจริญทรัพย์ อ้าวต่อไปก็น่าจะเป็นคิวป๋าชอมั่งนี่อ้าวเสียงลมยังไงก็ขออภัยน้ำเด้อพี่น้องเด้อเหมือนจะลมแรงๆนี่ต่อไม้มากเหลือเกินจานกบนี่ได้ทุกอย่างเลยลอกนาก็ได้ ขุดสระก็ได้ แต่จานกบจะชอบงานลอกนามากกว่าครับ ลอกนาจะเร็วเร็วกว่าขุดสระ อีกอย่างงานหน้าดินนี่เวลาเราไปเทนี่ชาวบ้านชอบเนาะงานมันชอบงอก จากสามสี่ร้อยเที่ยวก็งอกเป็น ห้าหกถึงพันเที่ยวเลย ตอนนี้ก็ เดาๆเอาเนาะ งานเทเจอารีตรงนี้ก็ห้าหกร้อยเที่ยวจะอยู่ไหมนี่ แล้วงานในหมู่บ้านอีก รวมๆไปแล้วเป็นพันเที่ยวครับนี่มาย้ายมางวดนี้ วิ่งกันไปสามสี่วันนี้ก็ ตีไปประมาณสี่ร้อยเที่ยวแล้วครับนี่ งานอยู่ทาง บ้านกรวดครับในหน้าทางบ้านกรวดก็โทรมาเร่งเท่าแก่แล้วครับเท่าแก่บอกว่า รอก่อน เดี๋ยวเอาทางนี้ก่อน <laughs> งานบ้านกรวดก็มีแล้ว เราก็อย่าทิ้ง ในหน้าเนาะ ในหน้าเขตบ้านกรวดเขตทางไหนก็ช่างเราก็ไปตามคิวนั่นแหละเอาตรงนี้ ให้มันพอเบาๆก่อนให้พอบางๆก่อนครับงานทางนี้แล้วค่อยกลับไปบ้านกรวดคืน ถ้าทิ้งในหน้าแล้ว อนาคตต่อไปอาจจะหางานยากเนาะส่วนมากก็จะเป็นงานในหน้าซะมากกว่าเลย ทีมงานดับชัย ในหน้าเป็นคนหางานหาเงินให้เรา เราอย่าทิ้งเด็ดขาดครับ เป็นผู้มีพระคุณ <laughs> แต่ว่าถ้าในหน้าไหนหางานแล้วหาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองนี่โอ้ย พ่อขาทิ้งอยู่ครับแต่ในหน้าดีๆนี่ เก็บไว้ให้ดีครับ เหมือนจะอาชีพทุกสิ่งทุกอย่างเลยต้องผ่านในหน้าเนาะแม้กระทั่งขายที่ก็ยังมีในหน้าขายที่ขายรถ ขายรถก็ยังมีเซลล์ ก็เปรียบเสมือนในหน้าเลยครับ เออมีคนบอกว่าถ้าไม่ผ่านในหน้าล่ะราคาจะลงไหมก็ราคาเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมปกติแหละถ้าในหน้าเอานี่วิ่งงานตรงนี้สามร้อยเที่ยว ถ้าเรางับรับงานชาวบ้านมาโบก สั่งดินอย่างนี้เราก็รับสามร้อยเหมือนกันครับราคา ไม่มีลงครับเพราะว่าราคาสามร้อยเต็มปุ๊บไม่ผ่านไม่ไม่ผ่านในหน้าเรารถดำก็ต้องได้เยอะ เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอีกเนาะ แต่วิ่งอยู่ตรงนี้ครับถึง มีคนมาโบกได้เราก็ให้ค่าในหน้าเหมือนเดิมครับ เพราะว่าบ่อดินตรงนี้เป็นบ่อดินของนายหน้าด้วย หมดหมด ไอ้ยะ มีก๊อกสอง อ้าวร้อยห้าสิบห้าแรงม้าป๋าชม เกือบหมดครับตรงนี้มันมันน่วมหมดแล้วนี่เพราะว่าล่องหน้าดินไปก่อนแล้ว รอบหนึ่ง เอ้า เอ็น พี อาร์ ครับตำรวจครับ <laughs> ลูกชายคนกลางครับ เดี๋ยววันที่ยี่สิบแปดนี่ก็จะกินเลี้ยงครับกินเลี้ยงส่ง ส่งไปเรียนแล้วไปเรียนตำรวจ วันที่ยี่สิบแปดก็น่าจะได้หยุดกันครับยี่สิบแปดจะถึงนี่แหละ ยี่สิบแปดมีนา รถเล็ก รถเล็กก็ต้องรอแมคโครโชว์ชูก่อนครับ ชูมือก่อนถึงจะถอยใส่ดินได้เนาะ ไม่เหมือนรถใหญ่เนาะรถใหญ่ถอยมารอได้เลยรถดำอันนี้ต้องรอแมคโครก่อนครับชูมือว่าจะให้เข้าทางไหน เพราะว่าพลาดแป๊บนิดเดียวครับชนแน่นอนครับ ว่าแมคโครคันเล็กมือมันสั้น ถ้าเป็นแมคโครคันใหญ่ก็ถอยมารอได้เลย ทีละสองคันสามคันก็มี อันนี้ห่างแค่เมตรกว่าๆเองนี่ ถ้าถอยพลาดก็มีโอกาสชนอาจารย์กบได้เลย แต่ยังไม่มีประวัติครับยังไม่มีประวัติประวัติชนแมคโครสักคันเลย ส่วนมากอาจารย์กบจะไวจะเร็วเนาะ ถ้าคันไหนถอยมาเร็วๆก็จะเอาบุ้งกียันไว้ก่อน ต้องฟังเสียงแตรดีๆครับ ถ้าคันไหนมีเปิดเพลงเปิดอะไรเสียงดังๆนี่ฟังเสียงแตรไม่ได้ยินนี่ มีโอกาสกระบะทะลุแน่นอนเพราะว่าอาจารย์กบต้องเอาบุ้งกียัน กระบะไว้ก่อนแหละ อย่าให้ชนแมคโคร เพราะว่าต้องเป็นความผิดของคนขับรถดำแหละไม่ฟังเสียงแตรเอง เดี๋ยวช่วงหน้าฝนวิ่งไม่ได้เดี๋ยวจะไป หาถ่าย YouTube แถวชลบุรีครับเพราะว่าน้องชายขับแมคโครอยู่ ทางนู้นแหละเดี๋ยวจะไปอยู่ถ่าย YouTube กับน้องชาย เพราะว่ามีแต่รถใหญ่ๆเลยมีแต่แคท สามสองศูนย์ แต่รุ่นใหญ่เลยครับ รถดำรถสิบล้อมีแต่คัน สวยๆแต่งหล่อๆเลย ช่วงหน้าฝนครับวิ่งไม่ได้ อ้าว ตะกุยจมเลยครับ เพราะว่าลอกหน้าดินไปก่อนแล้วรอบหนึ่ง จานกบต้องตั้งลำเนาะ ต้องดันตรงๆครับถ้าดันสวิงดันเอามันไม่ไป ตรงนี้แหละครับนี่ อยู่อยู่หมดนาน รอบเร็วครับรอบเร็ว เอาถอยเอาแรงก่อน อืมอันตรายครับเสียงเสียงเผาข้าง เสียวเลยเมื่อกี้เผาข้าง โอ้สิบเจ็ดนาทีแล้วเอาโอเคครับ เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้าเนาะ <laughs> เดี๋ยวมันจะลงช้าครับ ถ่ายตอนนี้นู่นอีกสองสามชั่วโมงนู่นถึงจะได้ดูเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ถ่ายเที่ยงดูบ่ายนู่นแหละบ่ายสองบ่ายสามนู่นแหละ เอาโอเคครับเดี๋ยวเจอคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ